เดี๋ยวก่อนครับ เตะขวามาต่อยครับแม่ไปหันหลังให้ครับ แล้วนั่นฮามิดครับ
ฮามิดนี่ก็นี่ครับรอจังหวะซ้ายมีนะครับ
เตะซ้ายพับในครับ
โอ้โหมีอาการเหมือนกันนะครับ ครับแต่ยังกัดฟันต่อยหมัดคือเมื่อวานเนี่ยช่าง70 โลก็จริงครับแต่วันนี้นี่
มาทีหน่อยครับ โอ้ยศอกครับเตะขาครับ มหาบัตร น่าจะได้ลูกของที่เตะต้นขาด้วยแหละครับนี่ครับปักศอกปักศอกครับอีกทีหนึ่ง
ทีนี้ต้องกล้าได้กล้าเสียมากขึ้นแหละครับคืออย่างน้อยเนี่ยต้องเสียทางด้านมหาบัตรเนี่ยเขาเห็นหมดครับโอ้วงในเด้งตีอีก ตีเข่าอีกทีครับตีเข่าอีกครับโอ้ยกนี้นี่มองแผลแตกเห็นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่เห็นแล้วครับ โอ้หลับเลยครับ
นี่ครับพลิกได้
โอ้โห ยังไงครับ เอานับก่อนครับจานโอ้โห แหมมัวไปไล่เข้ามุมครับ
โอ้นี่ครับไอ้ไล่เข้ามุมใน3 วิแล้วนะเมื่อกี้
โอ้ดูครับตาลอยอยู่ครับ
อ้าวยัง
เอาครับปิดได้เลยไหมครับจบเลยครับโอ้โห น้องนับเลยครับนับ2ครับ โอ้ยดูครับ นี่ครับ ช็อตที่ว่าครับ โอ้โหดูครับ